มาออกแล้ว ขณะนี้รักสองเราเป็นตัวนำคู่กับโชคเจริญ ไปสี่โชคเจริญผ่านเข้ามาเป็นตัวนำหนูบีเป็นตัวที่สอง รักสองเราที่สามถัดไปเป็น เค โอ Never Behind ป้ายสามโชคเจริญเป็นตัวนำหนูบีเป็นตัวที่สอง Never Behind ที่สามถัดไปรักสองเรา เค โอ และพิรุณภาป้ายสิบออกทางตรง โชคเจริญยังเป็นตัวนำ Never Behind เป็นตัวที่สอง ที่ป้ายเก้าโชคเจริญเป็นตัวนำ Never Behind เป็นตัวที่สอง เค โอ ที่สาม โชคเจริญเป็นตัวนำ Never Behind เป็นตัวที่สอง เค โอ ที่สามสองสาม โชคเจริญหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดเจ็ดศูนย์วินาที Never Behind หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งสามวินาที เค โอ หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดห้าหกวินาทีครับ